ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรถไฟทับคนจนเสียชีวิตนะคะ เกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าผู้ที่ประสบเหตุในครั้งนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะมีอาการเมาสุราแล้วลงไปนอนอยู่บนรางรถไฟ
อืม เพราะดูจากกล้องวงจรปิดบอกว่ามีอาการเดินโซเซโซเซนะฮะจากที่พักข้างทางเดินลงมา แล้วตอนรถไฟมาเนี่ยนะครับกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยพยายามผงกหัวขึ้น อาจจะเรียกสติคืนมาได้แต่
ค่ะ
หลบไม่ทัน
คือมันเป็นจังหวะที่รถไฟ กำลังวิ่งอยู่บนรางแล้วเขาส่องไฟสว่างไงก็เลยอาจจะรู้สึกตัว
อืม
แต่ว่าไอตอนพองกหัวขึ้นมาเนี่ยน่าจะพยุงตัวขึ้นมาไม่ไหว
ครับ
เพราะว่าตัวเองก็เมาด้วยนะคะ
เนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะดูจากภาพก็ดูเดินช้าๆ
ชัดเจนเลยค่ะ
โซเซแล้วก็ลงไปนอนที่บริเวณรางรถไฟตำรวจคาดว่าน่าจะเมาจัดแหละครับคงไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยไปนอนอยู่ที่รางรถไฟ ทางตำรวจของสภ.ท่าเรือนะครับเขาก็เข้าไปตรวจสอบศพของคุณนิพนธ์สิทธิไกลอายุห้าสิบเอ็ดปีครับเป็นชาวนครสวรรค์นะครับถูกรถไฟขบวนรถด่วนห้าหนึ่งสายกรุงเทพเชียงใหม่ ขับมาจนเฉี่ยวชนจนเสียชีวิตนะครับเหตุเกิดที่สถานีรถไฟท่าเรือครับ
ค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกเอาไว้ได้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าของเมื่อวานนี้
โหนี่คือเห็นชัดเจนเลยเป็นจังหวะที่รถไฟ คือทับร่างบดขยี้แหลกละเอียดเลยนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นจุดที่เกิดเหตุค่ะ
ครับ ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเมาจนไม่ได้สตินะฮะแต่พอรถมาเนี่ยพอจะผงกหัวขึ้นมาพอจะรู้ตัวแต่ด้วยร่างกายด้วยสภาพร่างกายที่มันเมามากคงไม่สามารถที่จะคอนโทรลร่างกายให้ลุกขึ้นมาได้
คือทางเจ้าหน้าที่ก็อาจจะน้อยด้วย เพราะว่าเป็นช่วงกลางคืนนะคะ คงจะไม่มีคือคิดไม่ถึงด้วยแหละว่าจะมีคนลงไปนอนบนรางรถไฟค่ะ
ครับ